จุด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  안녕 여러분 안녕 안녕 ครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อ มักเลาะคือเก่าครับ วันนี้จะพามาเลาะกินข้าวเกาหลีครับ 안녕하세요 วันนี้มาทำโอทีนะครับ แม่บ้านไม่มาก็พากันมากินข้าวร้านอาหารครับ นี่บรรยากาศร้านอาหารเกาหลี ทำโอทีวันหยุด แม่บ้านไม่มาทำกับข้าว เราก็มากินร้านอาหารนะครับ ดูว่าเมนูอะไร นี่คือกิมจินะครับ กิมผักกาดขาว กิมจิหัวไชเท้า หอม ซอส ซัมจังเกาหลีนะครับ เพื่อนๆ ที่โรงงาน 안녕จ้า 안녕 안녕 สวัสดีครับ แกน 안녕 อันนี้ยังมายังไม่หมดนะครับนี่ เฉพาะคนที่ทำโอ คนที่ทำไม่โอก็ไม่ได้มา เราดูเมนูของเราจะเป็นอะไร เมนูครับ เมนูข้างบน บรรยากาศร้านอาหารเกาหลีนะครับ 맛있어요?
จืด
มาแล้วครับ มาแล้ว เดือดๆ เลย มาแล้วครับ มาแล้ว น่าทานมากเลย เดือดๆๆๆ จะแซ่บมากเลยพี่น้อง จะแซ่บมากเลย Thank you, thank you, John, thank you, John. ดูกระดูกใหญ่มากเลยครับทุกคน ต้มกระดูกหมู บอกเลยว่ารสชาตินี่แซ่บมากเลย 많이 먹어, 존.
แต่วันที่แม่ครัวไม่มานะครับ เราก็มากินร้านอาหารดีนิดหน่อย เซล เกติเซล
Yung papangita niya sa kuha. Isda.
กระดูกเนื้อหมูเน้นๆเลยครับ โต๊ะของเรา มาชิเซลห้อง มาชิเซล วันนี้มันก็ น่าอร่อยมากครับทุกคน
Sakit.
ฟังนี่ครับ
Lagnat, bili nga ng gamot yan.
ครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะทุกคนนะ อันนี้คือถ้วยข้าวเกาหลีครับ น่ารักมาก มินิมอลเลย กินหลายๆ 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 เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย